นี่คือหญ้าแพรก หญ้าแพรกที่ออไปเกี่ยวมา ครับ เนี่ยเกี่ยวเอาเขียวเกี่ยวมา สองกล่องบนข้างล่างอีกสามกล่อง แล้วก็เจ้าของบ้านพี่จิ๋วให้น้ำมาขวดหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอย่างนี้แหละ เพราะว่าบ้านพี่เขาเป็นทุ่งเลย เป็นทุ่งหญ้าเป็นสนามหญ้าเลยเยอะมาก ครับ เดี๋ยวจะเอาหญ้าแพรกไปปลูกที่เกาะนู่นแหละครับ เกาะที่เห็นนู่นน่ะแล้วก็มีเรือมาทอดแหด้วย ลำเลียงสายมาเพื่อจะมาอัดถนนไม่ให้ถนนมันพังด้วย ประโยชน์ ต่อประเทศชาติ ไม่รู้ใครจะคิดว่ามันได้ประโยชน์ไม่ประโยชน์อ๋อคิดว่ามันได้ประโยชน์เยอะเลย เพราะว่าถนนมันกำลังจะทรุดตัวเขาทำไหลทางไม่มี ชันดิ่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย มันพังหมดแล้ว ถ้าออไม่ทำอ่ะ ไม่ไม่ทำ คันกั้นอันเนี้ยเอาทรายมากั้น เป็นวาสองวานะแต่ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ปลูกสร้างบ้านอะไรหรอก คือปลูกดอกไม้อย่างเดียว เนี่ยหญ้าแพรกที่ออปลูกแล้วเนี่ยตัดมาอย่างนี้แหละ ตัดยอดมาอย่างนั้นนะ แล้วก็เอามาปักชำ เอาน้ำรดอันนี้เป็นดินเหนียว เดี๋ยวจะไปปลูกที่ดินทรายยิ่งกว่าดินเหนียวนี่นะ เป็น สิ่งที่ ท้าทายที่ยากมาก นี่ออกมาเลี้ยงแล้วก็ พรมน้ำด้วย ต้องพรมน้ำ ผมไม่ได้เพราะกว่ากว่าจะปลูกก็เย็น เอาไว้ในร่มใต้หลังคาแล้วก็พรมน้ำไว้ เดี๋ยวเย็นนี้ถึงจะได้ปลูก กลางวันร้อนจัด ไม่ได้หรอก แต่ต้องตุนไว้ ครั้งนี้ได้เกี่ยวมากที่สุดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ธรรมดาสามสามกล่องก็เก่งละ วันหนึ่ง วันนี้วันเดียวต้องปลูกตอนเย็นต้องปลูกให้เสร็จ คนเดียว ไม่รู้จะมีผู้ช่วยหรือเปล่าวันนี้ นี่คือทางที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ของอแหล่ง แหล่งหญ้าแพรกอยู่ตรงนี้ เนี่ยออเกี่ยวไปหมดแล้วเหลือตรงนี้ เกาะหนึ่งเริ่มจะโตขึ้นมาให้เกี่ยวแล้ว อันอื่นนี่เกี่ยวหมดแล้ว เกี่ยวด้วนหมดแล้ว เดี๋ยวว่างๆจะเอาน้ำมาช่วยรดสักหน่อยมันจะได้ โตไวๆหน่อย แถวนี้ออกก็รดไปเที่ยวแล้วไม่เคยรดเลยนะ ตั้งก็ปลูกมาไม่เคยรด เนี่ยเลยเหี่ยวหมดเลย นี่ครับคนขับแมคโครลงไปวาดเองเลยครับอ๋อไม่ได้ทำให้นะ รูปหัวใจ เขาลงไปทำให้เองเลย เองเลย เยี่ยมเยี่ยมเลย <laughs> อืม เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้นี่จะเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเดี๋ยวหางหางหางเอามาแหลมมาอีกทีสักนิดนึง ให้มันให้มันแหลมมานิดนึง หัวใจมีหางนิดนึง อ๋อนี่ครับเป็นรูปหัวใจครับ เดี๋ยวอจะปลูกหญ้าริมริมไว้ก่อนแล้วก็ต่อไปเป็นผักสลับสีเลยสีแดงสีเขียว มันจะเป็นไฮไลท์ ถ้าใครมาไม่ถึงเกาะนี้ นั่นแหละนั่นแหละให้ตรง นี่นะครับ ถ้ามาต้องมาให้ถึงรูปหัวใจนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกาะ เกาะสวรรค์อันนู้นอันนี้เกาะหัวใจ หัวใจนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เดินมา ต้องข้ามเรือมาอย่างเดียว จะต้องมีต้องคนต้องข้ามเรือมาอย่างเดียว โอ้ต้องต้องต้องออกไปอีกเยอะเหมือนกัน ออกไปเยอะเพราะว่ามันมันป่องปึ๊บมาต้องไปนู้นแนวนู้นเลยแหละ อืมหรือไงวะไม่ต้องไปไกลหรอกเนาะ ต้องไกลมากเอาไปไปสักอ่าไปสักหน่อย แต่งให้มัน ให้มันสมดุล อ๋อ ไม่ได้มาช่วยเลยนะครับ เขาปักหลักวาดแนว สวยสวย นี่นะครับ เป็นรูปหัวใจ ไปนู่น เอาละเดี๋ยวเราก็ ตกแต่งนิดหน่อย ก็ กำลังวาดวาดหัวใจอยู่นะครับ วาดหัวใจ เนี่ย น้ำเดี๋ยวต้องทำให้มันระบายถึงกันได้ แต่มันแปลกมากเลยอ่ะตรงนี้มันสูงกว่าเยอะนะ กับระดับแม่น้ำอ่ะ อันนี้สูงกว่าเยอะ แล้วก็ออก็ปลูก ปลูกไปแล้วเนี่ย ปลูกหญ้าแพรกไปแล้ว เนี่ยในส่วนที่ ที่ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวก็จะปลูกปลูกแบบนี้ รอบเลยรอบเกาะ สำหรับ หลายท่านที่ยังไม่ได้ดูอาจจะยังไม่ได้ดู ว่าอทำอย่างไร อก็เอาเนี่ยหญ้า หญ้ามาปัก มาปลูก ปลูกลงไปเลย นะมันก็ไม่ได้ เนี่ยถอนให้ดู นะ นี่รากขึ้นขาวเลยเห็นไหม สุดยอดเลยเพราะมันชุ่มตลอดเวลา ก็ปลูกอย่างนี้แหละ วันนี้มีหญ้าเยอะก็เดี๋ยวจะมาแทรกข้างล่างให้ให้ถี่กว่านี้ เนี่ยข้างบน เนี่ยต้องพยายามรดน้ำเดี๋ยวเย็นรดอีก รดให้มากกว่านี้อ่ะมันถึงจะแตกรากดี ภายในเดือนเดียวสองเดือนเนี่ยเขียวสวย ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน ทางเดินน้อยๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูวิธีการทอดแห เรือลำนี้ก็จะไล่ ไล่ปลา แล้วพวกชาวแหเขาก็รออยู่ นะครับ เริ่มเร่งเครื่องแล้ว ปื๊ด เร่งไปแล้วเดี๋ยวไปถึง ใครก่อนเขาก็จะเริ่มทอดนี่คนแรก ตาม ปั๊ม อืม โอ้ย พอถ่ายฟ้าซะแล้ว ไม่ได้ดูเลย รอบเกาะของอ น้ำรอบเกาะ เดี๋ยวดอกไม้ก็จะขึ้นรอบเกาะ ปลูกหญ้าด้วยดอกไม้ด้วยนะครับไม่ใช่ปลูกหญ้าอย่างเดียว นี่รถกำลังทำหัวใจให้อยู่ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ